สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาส่งงานให้กับลูกค้าทาง Shopee นะครับ ผมก็ออเดอร์เข้ามาเป็น Class A นะครับผมตัวนี้นะ ผม built-in Bluetooth เข้าไปข้างในเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าด้านหลังเนี่ยผมจะติดจุ๊บกันฝุ่นเอาไว้นะครับในช่อง aux นะ ก็คือช่อง aux เนี่ยผมเอาเป็นสัญญาณบลูทูธซะแล้วนะครับ ผมลูกค้าอย่าเสียบสัญญาณเข้ามาอีกนะครับ แต่ว่าลูกค้าสามารถนำสัญญาณตรงเนี้ยออกไปนะครับ ผมต่อ pre ตัวที่ สอง หรือว่าไปเข้าสัญญาณอ่า power หรือว่าไปเข้าตัว preamp ตัวอื่นได้เลยนะครับ ผมก็ถ้าลูกค้าจะเอาสัญญาณเข้ามานะครับจาก ซี ดี หรือจากอะไรก็แล้วแต่ก็เข้าช่อง ซี ซี ดี ได้อย่างเดียวนะครับ ช่อง aux ผมทำเป็นสัญญาณบลูทูธซะแล้วนะครับ ผมลูกค้าอย่าเสียบสัญญาณเข้ามาอีกนะครับอ่ะทีนี้ก็จะเห็นว่า ชุด output ก็ใช้ front rear แล้วก็ sub ปกติเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูสัญญาณกันนะครับ ตัวนี้เป็น Class A แนวฟังนะครับ ผมลูกค้าท่านไหนที่ชอบแนวฟังสบายๆนะครับ ผมเสียงคมๆชัดๆนะครับ ผมตรงตัวนี้เลยนะครับ เป็น Class A JKT นะครับ ตัวนี้ Built-in Bluetooth เรียบร้อยนะครับ ผมเดี๋ยวลูกค้าใส่หูฟังนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันดูนะครับ
โอ้ยหา หา หากันบ่ได้ดอก เธอลูกเสียเฮงฉันเป็นเพียงหลานเก๊กฮวย
ผมตั้งความถี่ไว้ตรงกลางหมดเลยนะครับ
เธอเป็นคนรวยแต่ฉันนั้นเป็นคนจนนะ เธอนอนข้างเตี่ยแต่ฉันต้องนอนข้างเตาอะเธอมีเชื้อเจ้าแต่ฉันนั้นมีเชื้อโจร เธอเป็นคนงามเกินความใฝ่ฝัน คู่เคียงกับฉันที่เป็นแดนโคน โอ้ยหา หา หากันบ่ได้ดอก เธอนั่งรถยนต์แต่ฉันต้องนั่งรถเมล์เธอนอนบนเปลแต่ฉันต้องนอนเพลินปูนนะเธอเป็นชาวกรุงที่งามติดถึงดวงตา
เดี๋ยวชุด sub นะครับเอาความถี่นุ่มสุดก่อนนะ
ฉันเป็นชาวนาหน้าตาเหมือนตัวการ์ตูน เธอใกล้กว่าฉันนั่งนิ่งกับฟ้าอย่างหงกับกาไม่เคียงคู่ โอ้ยหา หา หากันบ่ได้ดอก โอ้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 เธอเป็นคนสวยแต่ฉันนั้นเป็นคนโทรมเธอขาวหน้าดมแต่ฉันนั้นคนหน้าดำเธอมีเงินทองเพื่อจองที่มีราคาเธอชอบซื้อนาแต่ฉันชอบโรงจำนำนะเธอเป็นคนดีฉันเป็นคนเลวแต่งงานคนเลวไม่มีงานทำโอ้ ยหา หา หากันบ่ได้ดอกยาวไปครับ
นะครับใครที่ชอบเบสนุ่มเบสแข็งนะครับผมก็สามารถปรับความถี่ได้ตรงนี้เลยนะครับให้เบสนุ่มๆนะครับผมให้เบสแน่นๆ เน้นเบสสายจุกๆนะครับ ครับ ไปต่อกับความถี่ mid low แล้วนะครับ
หากันบ่ได้
นะครับ
ดอก
ก็จะปรับความถี่ได้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับผมสำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวลองฟังกันต่อนะครับ
เธอเป็นคนสวยแต่ฉันนั้นเป็นคนโทรมเธอขาวหน้าดมแต่ฉันนั้นคนหน้าดำเธอมีเงินทองเธอกองที่มีราคาเธอชอบซื้อนาแต่ฉันชอบโรงจำนำนะเธอเป็นคนดีฉันเป็นคนเลวแต่งงานคงเลวไม่มีงานทำโอ้ยหา หา หากันบ่ได้ดอก
นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมลูกค้าท่านไหนนะครับผมที่สนใจในเรื่องของ Preamp งาน Modify แท้ๆนะครับผมที่ร้านมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับผมก็จะเป็นรุ่นรากหญ้าแต่ตัวนี้เป็นรุ่น Class A ราคาอยู่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับผมสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับนะคลิปวิดีโอนี้ก็จากลากันเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ